สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้เที่ยงแล้ว มีของดีมาให้รับประทานครับวันนี้มารับประทาน แกงเนื้อ พี่สัญญาพุทธซ้อนนะครับคนดังพระโขนงนี่เองอ่ะ นี่ครับ หม้อไหจะเป็นทองนะครับเนี่ย
อืมโอ
มาแล้วโอ้เลยนี่หอมมากเลย
้ แกงเนื้อนี่เหรอ จะกินเหรอ
แกงเนื้อตักเขาก็อย่างนี้นี้ อ่าตักมาครับ
อ่า
เดี๋ยวไปรับประทานครับ
พอไหมแค่นี้
ขอแล้วครับขอน้ำหน่อยครับ มะเขือสักลูกครับ
อืม
แกงเนื้อ คนดังใจดีนะครับ เมนูที่สองครับ เมนูผักบุ้งไฟแดงใส่หมูไฟแดงกระพริบกระพริบเลย มา อร่อยแน่นอน ทานครับวันนี้มารับประทาน แกงเนื้อ พี่สัญญาพุทธซ้อนนะครับคนดังพระโขนงนี่เองอ่ะ นี่ครับ หม้อไหจะเป็นทองนะครับเนี่ย
อืมโอ
มาแล้วโอ้เลยนี่หอมมากเลย
้ แกงเนื้อนี่เหรอ จะกินเหรอ
แกงเนื้อตักเขาก็อย่างนี้นี้ อ่าตักมาครับ
อ่า
เดี๋ยวไปรับประทานครับ
พอไหมแค่นี้
ขอแล้วครับขอน้ำหน่อยครับ มะเขือสักลูกครับ
อืม
แกงเนื้อ คนดังใจดีนะครับ เมนูที่สองครับ เมนูผักบุ้งไฟแดงใส่หมูไฟแดงกระพริบกระพริบเลย มา อร่อยแน่นอน คุณพี่ อาหารอร่อยต้องที่นี่ครับไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะ แจกครับแจกอย่างเดียวครับ อาหารอร่อยต้องที่นี่ครับไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะ แจกครับแจกอย่างเดียวครับ มาที่นี่มีแต่อิ่มอิ่มอิ่มอร่อยอร่อยยกนิ้วโป้งให้เลย นี่
เดี๋ยวคนก็โทร
นี่ครับเยี่ยมชมบ้านคนดังครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปเลยใครอยากกินอาหารอร่อย แกงเนื้อ คนดังใจดีนะครับ เมนูที่สองครับ เมนูผักบุ้งไฟแดงสูตรอีสานบ้านเฮาแบบ แซ่บๆและเป็นกันเองที่นี่เลยครับบ้านพี่สัญญา พุทธซ้อน เขตพระโขนง หน้าโรงเรียนบางจาก ถามใครก็รู้จักกันหมดเลยทั้งซอยเพราะว่าทำแจกทำแจกครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ